ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ Bible on the way นะครับ ผมยังคงอยู่ที่อำเภออ่าวลึกนะครับพี่น้องจังหวัดกระบี่ วันนี้วันที่10นะฮะวันที่11ก็ยังนอนที่จังหวัดกระบี่นะครับ ส่วนวันที่12นะผมเองก็จะย้ายกลับไปที่จังหวัดตรังนะครับ แต่ข้าวของบางส่วนนะเราฝากไว้ที่คริสตจักรอ่าวลึกร่มเย็นก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะนัดอาจารย์บุญศรีนะครับที่จะ ตีรถขึ้นมาแล้วก็ขนกลับไปนะฮะ ก็คง กลับไปเก็บไว้ที่บ้านเช่านะครับ ด้านหลังบ้านคุณพ่อนะก่อนนะฮะ จนทั้งผม รีโนเวทนะครับบ้านเช่าอีกจุดหนึ่งนะครับเสร็จก็จะขนไปติดตั้งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องว่าไปตาม step พี่น้องครับในแต่ละวันนะฮะ แต่อย่างน้อยทุกวันนะครับเราก็อธิษฐาน นะครับมอบให้กับพระเจ้านะครับ เพราะการงานทุกอย่างที่เราทำทั้งหมดนั้นนะครับเราทำในพระนามของพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ก็เตือนว่า แม้แต่ร่างกายของเราเองก็เป็นของพระเจ้านะครับตั้งแต่หัวจรดเท้า นะครับจิตวิญญาณเราเองก็ได้รับมาจากพระเจ้านะ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับของคนที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์พี่น้องครับเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยรอดนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะลงสถิตอยู่กับเรานะครับ และสิ่งที่สำคัญมากก็คือ พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ก็จะชำระความผิดบาปไปกับเราคือเราเริ่มต้นใหม่นะฮะกับพระเจ้ารับชีวิตใหม่ นะครับแล้วก็บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณนะครับโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับชัดเจนนะครับ สิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปนี่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น แต่สิ่งใหม่ ค่อยๆเกิดขึ้นนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะร่วมมือกับพระเจ้ามากขนาดไหน อันนี้ต้องพูดตามเนื้อผ้านะครับ ถ้ามาเป็นคริสเตียนแล้วไม่ค่อยร่วมไม้ร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยอธิษฐานเนี่ย มันก็คงจะยากนะครับ ที่จะให้อุปนิสัยของเราเนี่ยเปลี่ยนใหม่พี่น้องครับเพราะว่าการที่จะให้อุปนิสัยเรารับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราต้องพึ่งฤทธิเดชจากพระวจนะของพระเจ้า ก็ต้องโยงกลับไปที่ พระคัมภีร์ที่บอกว่า พระคัมภีร์ทุกตอน นะครับได้รับการดลใจมาจากพระเจ้าใช่ไหมครับเป็นประโยชน์ในการสอน นี่ฮะเป็นประโยชน์ในการสอนทุกวันที่ผมจะแบ่งปันหนุนใจพี่น้องก็เพื่อพี่น้องทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นเรียนรู้กับพระเจ้ามากขึ้น นะครับเติบโตพระเจ้ามากขึ้น นะฮะแต่เมื่อสอนไปแล้วนะครับ มีการเฉยเมยนะทำหูทนลมฝ่ายวิญญาณสมมุตินะครับ ก็ต้องมีการว่ากล่าวแล้วก็ตักเตือนด้วย นะเหมือนที่พระเจ้าก็ว่ากล่าวตักเตือนชนชาติอิสราเอลนะครับผ่านผู้เผยพระวจนะของพระองค์ นี่เป็นภาพซ้อนภาพฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับ พระเจ้าก็ใช้ผู้รับใช้พระเจ้านะครับในการเทศนาสั่งสอน ว่ากล่าวและตักเตือน นะครับเพื่อให้คนของพระเจ้านะครับ ทั้งในภาพ ที่ผ่านมาในภาพรวมของอิสราเอล กับในภาพรวมของคริสเตียนทุกคนทั่วโลก นะครับ พระเจ้าจะใช้ผู้รับใช้ของพระองค์นะครับ ที่จะมีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า นะครับ นอกจากสอนแล้วก็ต้องมีความกล้าในการว่ากล่าวและตักเตือนด้วย อันนี้ถือเป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับเป็นของประทานที่พระเจ้าจะให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ ก็หนุนใจผู้รับใช้ด้วยกันพี่น้องครับ ใช่ครับผมเข้าใจถึงความลำบากใจของผู้รับใช้หลายคนนะครับเพราะบางครั้ง คนที่เราต้องว่ากล่าวเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวเราเอง นะครับหรือเป็นสมาชิกอาวุโส นะครับ แต่ก็จะมีความดื้อนะครับไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามนะ ยังคิดนอกกรอบของพระเจ้านะครับยังคงดำเนินชีวิตที่ขัดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ ในเมื่อเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้านะครับเราก็ต้องให้เกียรติ ในพระวจนะของพระเจ้า นะครับ มีการตั้งริ้วขบวนนะครับวันนี้น่าจะมีงานแต่งงานนะครับ เห็นมีรถหลายคันพี่น้องครับมีผูกโบสีชมพู เนี่ย ก็เป็นการดีพี่น้องครับเพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ เน้นนะครับชายกับหญิงนะครับ ส่วนที่เกินจากนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากผลพวงแห่งความบาปที่มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า นะครับ ก็เป็นเหตุให้เราได้เห็นนะครับสิ่งที่ไม่ดีมากมายเกิดขึ้นในสังคมโดยเฉพาะยิ่งสังคมไทย นะครับ ทุกอย่างที่พระเจ้าเนี่ยมิสร้างหรือสร้างนั้นพระองค์ตรัสแล้วว่าทุกอย่างนั้นดี นะฮะแต่ที่มันไม่ดีมันผิดพลาดนะครับใหญ่โตมโหฬารทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะเนื้อหนังของมนุษย์ คิดเองเออเองสรุปเอง นะครับคิดคำสอนขึ้นมาเองปรัชญาต่างๆคิดกันขึ้นมานะครับแล้วก็อุปโลกขึ้นมาว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คืออะไรที่มาจากมนุษย์นะครับมันเนื้อหนังทั้งนั้นนะครับมันไม่มีอะไรถูกต้องหรอกครับพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องมาจากความคิดของพระเจ้า ไม่งั้นพระเจ้าคงไม่ตรัสบอกว่าแล้วครับ เราจะเทความคิดของเราให้แก่เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้า ผมกล้าพูดเลยว่าพระเจ้าไม่ต้องการความคิดของเรานะครับพี่น้อง ตอนนั้นที่อับราฮัมเสนอความคิดจำได้ไหมฮะ ที่พระเจ้าจะเผาเมืองโสโดมโกโมรา นะครับ พระเจ้าก็ให้ลองดูนะฮะจนทั้ง คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสไม่เป็นความจริงอยู่แล้วนะครับบางทีไม่เชื่อพระเจ้าก็ให้ลองดูทำดูแล้วกันไปหาดูแล้วกัน สุดท้ายไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียว นะครับ เหมือนกันฮะสำหรับผมในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสอนไว้ในพระวจนะพระเจ้านั้นครบบริบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องเอาคำสอนของมนุษย์ นะครับมาอ้างอิง พระเจ้าสอนยังไงไปตามนั้นนะครับผู้สอนเองก็ต้องระมัดระวัง เพราะถ้าหากว่าไปเติม นะครับไปเพิ่ม นะครับเหมือนพวกธรรมจารย์ใช่ไหมฮะ ธรรมจารย์เนี่ยมาจากกลุ่มที่คัดลอกพระคัมภีร์ก็เรียกว่าอารักษ์ คนเหล่านี้เนี่ยก็เติม เข้าไป นะ แล้วก็นำมาบังคับใช้ พระเยซูก็ทราบดีนะครับพระองค์ก็ติงและบอกว่า ท่านทั้งหลายเอากฎของมนุษย์มาตู่ว่าเป็นกฎของพระเจ้า ทุกวันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะมีมากหรือมีน้อยนะครับ หลายคริสตจักรนะครับ ที่ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาเอง นะ แล้วสุดท้ายกฎเกณฑ์เหล่านั้นพี่น้องครับ มันมาจากมนุษย์ไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับ น่าเศร้าใจนะครับถ้า จนแล้วจนรอดนะครับเราเองก็กลับ ไปอยู่ในวิถีเดิมๆนะครับ ทั้งที่เราควรจะอยู่ในวิถีใหม่ จิตวิญญาณใหม่บังเกิดใหม่แต่หลายคนกลับไม่ได้บังเกิดใหม่ เพราะดับพระวิญญาณของพระเจ้านะครับ เพราะคนที่บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับเอาพูดกันง่ายๆนะฮะ ก็ต้องรักในการอ่านพระคัมภีร์ มีภาระใจพี่น้องครับที่อยากเห็นทุกคนได้รับความรอดตัวไปให้น้อง อยากจะประกาศอยากเป็นพยาน อยากเรียนอยากรู้อยากจะเข้าใจเพื่อจะนำไปสอน เพราะมีคนพูดถึงพระเจ้าในทางที่ไม่ถูกต้องเยอะแยะ นะรู้สึกมีภาระใจ นะครับ แล้วก็ขอพระวิญญาณทรงนำในแต่ละวันที่ใช้คำพูดที่เหมาะสมใช้ของประทานที่ถูกต้อง นะครับก็คือประกอบด้วยพระวิญญาณ นะครับ มีประสบการณ์พระวิญญาณ นะ นี่ก็ในส่วนของคนที่บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ ส่วนคนที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับ ก็กลายเป็นคริสเตียนอีกประเภทหนึ่งไปเลยนะพี่น้อง มันคนละขั้วเลยนะฮะ ก็เหมือนเรามองไปในทุ่งนาพี่น้องครับใช่ครับดูเหมือนกันใกล้เคียงกันระหว่างข้าวละมาน กับข้าวสาลี แทบแยกไม่ออก พี่น้องครับ แต่เมื่อมาดูที่ผลโอ้โหแยกออกชัดเจนแล้วครับ เพราะข้าวสาลีเนี่ยกับข้าวละมานเนี่ยมีผลลักษณะที่แตกต่างกันรสชาติก็ไม่เหมือนกัน เห็นไหมพี่น้อง ก็เหมือนกัน ก็ตีกลับมาในภาพ การเป็นชีวิตของคริสเตียนสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เป็นเหมือนข้าวละมาน กับกลุ่มที่เป็นเหมือนข้าวสาลี อย่าลืมว่าพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนนะครับ เปรียบเทียบทั้งในข้าวละมานข้าวสาลีเปรียบเทียบทั้งในเรื่องแพะและแกะ ทำไมพระเยซูสอนแบบนั้นก็เพราะว่าทุกคน เห็นอยู่ทุกวันอยู่แล้วพี่น้องครับ มันเป็นชีวิตของคนยุคนั้นนะครับเมื่อเขาปลูกข้าว ก็จะมีข้าวละมานตามขึ้นมาด้วย นะพระองค์เลยยกตัวอย่างเรื่องข้าวละมานข้าวสาลีในเชิงเปรียบเทียบ แล้วก็ยกตัวอย่างในเรื่องการเลี้ยงแกะนะครับ เพราะเมื่อแกะกลับเข้าคอกนะครับ เขาจะแยกนะฮะ คอกแกะกับคอกแพะนะครับอยู่คนละคอก นะผู้เลี้ยงเนี่ยจะยืนที่ประตู นะครับ เอาไม้นะฮะแตะสีข้างของแกะนะครับแกะไปทางขวาสมมุตินะครับ คอกทางขวา แล้วก็ไม้แตะแพะนะครับเพื่อบังคับนะครับเตือนว่าให้ไปทางซ้าย นี่ก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันของอิสราเอลนะครับที่เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เขาปลูกข้าว หรือในส่วนที่พระองค์ยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของ เถาองุ่นใช่ไหม ก็เหมือนกัน มันก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันของคนอิสราเอลนะครับที่เขาจะปลูกองุ่น บางคนก็มีสวนองุ่น บางคนก็เป็นคนงานรับจ้างในสวนองุ่น นะครับดูแลสวนองุ่นนะ เก็บองุ่นนะครับ เหยียบย่ำในบ่อย่ำองุ่นเพื่อเอาน้ำองุ่นมาทำเป็นไวน์นะครับ เนี่ย ผมขอบพระเจ้าที่พระเจ้าให้ผมมองในส่วนนี้นะครับ และได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น นะ เราจะมาประยุกต์ใช้ได้ยังไงกับลักษณะคนไทย แน่นอนคนไทยเราไม่ได้ปลูกองุ่นนะครับในเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ละ ครอบครัวใช่ไหมครับใช่ครับเรามีพี่น้องทำไร่องุ่นนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราจะตีความหมายพระคัมภีร์เนี่ย มาอยู่ในบริบทความเข้าใจเกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยนั้น ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ทำไมต้องเรียนพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เนี่ยเขียนขึ้นจากพื้นฐาน วัฒนธรรมนะการในชีวิตของชาวยิว นะครับก็ต้องเรียนอันนี้ก็จะถูกบรรจุอยู่ในวิชา เบื้องหลังวัฒนธรรมพระคัมภีร์ที่ผมจะสอนด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนพระคัมภีร์ก็จะได้เปรียบนะครับก็คือสามารถที่จะ ตีความหมายพระคัมภีร์ได้อย่างถูกต้องชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดเองเออเองสรุปเองพี่น้องครับเข้าข่ายว่าสอนผิดรับโทษก็ไปอีก ถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะพระคัมภีร์ก็เตือนแล้วอย่าเป็นอาจารย์กันหลายคนนะครับถ้าสอนผิดต้องรับโทษที่เข้มงวดกว่าผู้อื่น จริงๆในเชิงเปรียบเทียบเราก็สามารถดึงนะครับ พืชผักผลไม้หรือแม้แต่สัตว์นะครับที่เราคุ้นเคย นะครับก็มาเป็นประโยชน์ได้นะครับเช่นอย่างกระบี่ใช่ไหมฮะกระบี่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมี การปลูก ปาล์มนะครับ เราก็สามารถที่ดึงลักษณะของปาล์มส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นเชิงเปรียบเทียบ นะครับให้เห็น ยกตัวอย่างเช่น ปาล์มที่ออกผลดก และออกผลที่ดีทลายใหญ่ ปาล์มเหล่านี้ได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าของสวน นะครับ มีการใส่ปุ๋ย นะครับดูแลอย่างดี นะครับผลผลิตก็ออกมาดี นะเราสามารถนำมาเปรียบเทียบเป็นคำสอนเป็นคำหนุนใจ พี่น้องสมาชิกนะครับ ในโบสถ์ได้เพราะเขาอยู่กับต้นปาล์มก็เห็นต้นปาล์ม นะเขาคลุกคลีอยู่กับ ต้นปาล์มนะครับ ผมเคย ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ แบ่งปันพี่น้องตอนนั้นนานแล้วพี่น้องครับ ไปแบ่งปันพี่น้องในสวนปาล์มนี่แหละครับที่จังหวัดตรังเมื่อก่อนนะ ตอนนั้น ก็เริ่มที่จะ ฝึกในการแบ่งปันพระคำพระเจ้า นะครับ ผู้รับใช้พระเจ้าก็ บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปแบ่งปันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะนั้นฟูเนี่ยลองฝึกแบ่งปันเดี๋ยวจะทิ้งฟูไว้อีกกลุ่มหนึ่งโอ้โหนั้นตื่นเต้นพี่น้องครับ ผมว่าจะแบ่งปันยังไงจะยกตัวอย่างยังไงดีนะครับ พระเจ้าก็นำให้ไปดูสวนปาล์มนะครับ สองสวนเลยพี่น้องครับอยู่ซ้ายกับขวาเลยนะ นั่นแหละพระเจ้าให้เราเห็น นะพระเจ้าว่าเมื่อเราสังเกตเราจะได้ความรู้ ก็เห็นแล้วว่า สวนทางซ้าย นะครับ ดูเหมือนต้นปาล์มเนี่ยไม่ได้รับการดูแลนะครับดูจากพื้นที่ หญ้าขึ้นรกนะครับ และลูกปาล์มก็น้อยมากทลายเล็กๆนะฮะ แต่ดูอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหก็ตัดหญ้าเตรียมเลยฮะพี่น้อง ตัดแต่งทางปาล์ม ดูทลายปาล์มแล้วนะครับโอ้โห แน่นไปหมดเลย ลูกเป่งๆทลายใหญ่ๆนั่นแหละครับ ผมเลยเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูได้ยกตัวอย่างประกอบเกี่ยวกับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น เถาองุ่นใช่ไหมฮะแขนง นะครับไม่ว่าจะเป็นแพะกับแกะ ข้าวละมันข้าวสาลี ก็ขอหนุนใจพี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับผมพาพี่น้องขับรถมา วนนะครับ ถนนนะครับตั้งแต่ออกจากบ้านจำนศรี นะครับเดี๋ยวผมก็จะวกไปที่ บ้านพี่ลินนะครับพี่ลินถ่ายรูป เกี่ยวกับธรรมะนะครับตอนนี้ท่านประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดู นะ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะรอที่จะ เอาเขาเรียกว่า สีโอ๊กนะครับ มาเคลือบมาทานะครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับก็ได้เห็นว่าแต่ละคนก็มีของประทานที่แตกต่างกันให้ผมไปทำธรรมาสนะครับเหมือนที่พี่ลินทำก็ไม่ได้ พี่ลินนี่มีของประทานเกี่ยวเรื่องช่างเห็นไหมก็สามารถเชื่อมได้ ทำงานด้านช่างนะครับได้เกือบทุกแบบเลยฮะ พี่ลินไปช่วยในการก่ออิฐสร้างห้องน้ำ นะครับช่วยเชื่อม โอจิปาถะเลยพี่น้อง คือให้ผมไปจับงานเหล่านั้นผมก็ทำไม่ได้เพราะผมไม่มีความรู้ความสามารถหรือของประทานนั้นๆใช่ไหมครับ เพราะเนี่ยของประทานก็มีไว้ใช้ร่วมกันนะครับเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับ ผมเคยหนุนใจพี่น้องเราควรที่จะสำรวจเรื่องของประทาน นะครับ ของประทานมีแน่นอนนะครับจะบอกว่าไม่มี ถ้าไม่รู้ก็ต้องศึกษาค้นดู ว่าเรามีของประทานอะไรนะครับที่เราสามารถนำมาร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับในคริสตจักรท้องถิ่น นะครับเราไม่สามารถขึ้นไปเทศไปสอนไปนำเพลงได้เพราะเราไม่มีของประทานก็ไม่เป็นไร อื่นๆแล้วครับอื่นๆที่เรามีความรู้ความสามารถนะครับเป็นของประทานที่ เราควรที่จะนำมานะครับมีส่วนร่วมนะฮะในการรับใช้พระเจ้านะครับ ก็โอเคพี่น้องครับก็ เล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างการขับรถนะฮะก็ถือโอกาสแชร์แล้วก็แบ่งปันพระคำพระเจ้าเพื่อหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน นะครับ ฝากไว้ในคำอธิษฐานพี่น้องด้วยนะครับ ในวันที่2ตอนเช้านะฮะ ผมจะออกเดินทางจากกระบี่นะครับกลับไปจังหวัดตรัง นะครับก็ จะไปปักหลักที่นั่นเลยนะฮะผมจะมากระบี่ก็ อาทิตย์ที่2นะครับ ของเดือนนะ เมื่อกี้ก็คุยกันปรึกษากันว่าถ้าผมมาวันศุกร์ใช่ไหมฮะวันศุกร์รอบค่ำ1 ทุ่มเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราจะสร้างกลุ่มนะครับสามัคคีธรรมที่บ้านอาจารย์บุญศรี นะครับ แล้ววันเสาร์ นะตอนเย็นเนี่ยผมก็จะมีสอนพระคัมภีร์ นะครับวันอาทิตย์ก็จะมีการเทศนา ทางคริสตจักรอ่าวลึกลมเย็นและคริสตจักรพระนิเวศเขาคราม นะครับ วันจันทร์ก็เดินทางกลับจังหวัดตรังนี่เป็นแพทเทิร์นนะครับ ของอาทิตย์ที่2ของทุกเดือน นะครับอื่นๆเดี๋ยวผมจะมีโอกาสแจ้งพี่น้องให้ได้รับทราบนะครับว่าต่อไปนี้นะครับ ในแต่ละเดือนนะครับผมมี ภารกิจอะไรบ้างนะครับเพื่อพี่น้องจะได้ติดตามแล้วก็อธิษฐานเผื่อนะครับ โอเคพี่น้องครับใจพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ